แบล็คเบอร์รี่ตรงนี้เขาเริ่มดอกเขาร่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะทุกคน นี่ หลังจากดอกเขาร่วงแล้วก็จะมี <laughs> ผึ้งน้อย ผึ้งน้อย หอมเขาเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวถอนหอมไป เนี่ยค่ะ ก็เริ่ม เนี่ย มือดำปี๋ๆ นี่ เอาต้นที่มันยาวๆ หน่อย ต้องถอนกินไปเรื่อยๆ ค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาใหญ่ เดี๋ยวเราจะถอนราสเบอร์รี่ไปทำพายค่ะ ก้านใหญ่ ได้แล้ว ก้านเขายังไม่ใหญ่อะค่ะทุกคน ก้านเขายังเล็กๆ อยู่ เล็กๆ ก็เอา บอนเปรี้ยวค่ะ นี่ค่ะ หักหมดเลย นี่ก็คือผักที่เก็บได้วันนี้ก็มีสลัด สลัดเก็บเอาแต่ใบอะค่ะ แล้วก็มีผักชีหน่อยนึง ถอนไปแค่นี้ แล้วก็ต้นหอม ต้นหัวหอม หอมน้อยๆ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ บอนเปรี้ยว ตัดเอาแต่อันนี้ บอนเปรี้ยวเอาไปทำ แล้วก็ทุกคน บ้านข้างๆ สวนข้างๆ เขาซื้อมาให้ ดู เขาเอามาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ บอกตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ เพิ่งเข้าสวนวันนี้วันอะไรอะ วันพุธ วันพุธหรือวันพฤหัสนะ ดู จนมันแห้งแล้วอะ ขอบคุณมากเลย เพื่อนสวนข้างๆ อะ เขาซื้อไอ้ต้นอะไร เคลสีม่วงกับเคลสีเขียวมาฝาก เดี๋ยวจะได้ปลูกแล้วแหละ เพราะว่าตอนแรกว่าเลิกงานมาแล้วจะรีบกลับ นี่มาเจอไอ้ต้นเคล ยังกลับไม่ได้ ต้องปลูกก่อนค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายก่อน ต้นหอมปลูกเขายังไม่มีหัวค่ะ เอาไปกินใบ เอาใบไปทำอาหารก่อนค่ะ และนี่คืออัปเดตสวนวันนี้ แล้วก็เก็บผักกลับบ้านด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ได้กินเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นความสุขของเรา